สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำท่าปานอัสนีนะครับ ไปดูกันเลย ปานอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ปานอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดต่อเนื่อง6ครั้ง ปานอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดต่อเนื่อง8ครั้ง ปานอัสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาดความเร็วเทพ ปานอัสนีกระบวนท่าที่7สายฟ้าโอโนอิคาซิจิ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่อาวุธไม่เหมือนในอนิเมะนะครับ เพราะว่าผมกำลังเก็บเงินซื้อดาบของเซ็นอิสึอยู่นะครับ นี่แหละครับ ดาบที่ผมใช้เมื่อกี้นี้นะครับ วันหลังผมจะรีวิว ดาบของเซ็นอิทสึแล้วก็ชุดคอสเพลย์เซ็นอิทสึนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมเพิ่งทำคลิปแรกนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ